ใหม่ Honda Giorno Plus รุ่นนี้มาพร้อมกับระบบเบรก ABS และในรุ่นรองจะเป็น Combine Brake ในรุ่น ABS มาพร้อมกับปั๊มเบรก Nissin 2 pot เบรกอยู่มั่นใจแน่นอน ในรุ่นนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง H2C ลายคาร์บอนสวยเลยทีเดียว มาพร้อมกับไฟหน้า LED และ Daytime Running ส่วนไฟเลี้ยวก็ยังเป็นหลอดไส้เหมือนเดิม เรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอล Full Function บอกทั้งอัตราสิ้นเปลือง มี Trip A และ B มีระบบ Idle Stop เมื่อคุณจอดติดไฟแดง เครื่องจะดับให้ทันที มาพร้อมกับกุญแจ Keyless หมดกังวลเรื่องลืมกุญแจคารถ สบาย มาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่ ESP Plus 125cc 4 วาล์วบิดได้มันขึ้น บอกเลยถึงใจ ล้อหน้าล้อหลัง 12 นิ้ว พร้อมระบบช่วงล่างที่เซ็ตใหม่ขับได้นุ่มนวลขึ้น สบายไม่ปวดหลังละ ไฟท้ายเป็น LED ส่วนไฟเลี้ยวเป็นไฟหลอดไส้นะจ๊ะ ช่องเก็บของใต้เบาะ 30 ลิตร ใหญ่สะใจหมวกกันน็อกครึ่งใบก็ใส่ได้นะ ระบายความร้อนด้วยน้ำ และนี่ก็เป็นช่องเติมน้ำหล่อเย็น ประหยัดตามสเปค 44 กิโลลิตร ประหยัดใช้ได้เลย มีเก๊ใส่โทรศัพท์ด้านหน้าพร้อมช่องชาร์จ USB Type A ชุดฟอร์บอร์ดจาก H2C และ Crash Bar ของแต่งอีกเพียบจาก H2C